อ้าวเอฟเฟกต์อีกแล้วครับงานนี้ โอ้ นาคีนะครับนาคีนาคาตรีม ท่านผอ.ธิดาบอกว่า สุดยอด แม่สีนะครับคุณครูกิติศักดิ์นาคฤทธิ์นะครับ วรรณศิลป์นาคานาคี
โอ้นะคะ อลังการมากเอฟเฟกต์พร้อม
โอ้
สวดนะคะสวดดังๆให้กำลังใจลูกหลานค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ้าววันนี้ครับ เห็นพวกเราแสดงแล้วนะครับกรรมการก็ ภูมิใจนะครับ แม่ศรีนะครับคุณครูกิตศักดิ์นะครับคุณครูถาวรคุณครูกิติชัยคุณครูรัตนาคุณครูพงษ์พัฒน์คุณครูสราวุธคุณครูธนกิจและคุณครูนิตยานะครับ โอ้ยังสวยงามนะครับ สวัสดีแล้วนะครับมีต่อไหมครับ อ๋อมีต่ออีกนะครับ เขาเพิ่งเริ่ม อ๋อสวัสดีนะครับไม่ใช่ขอบคุณเนาะ โอ้ฟ้าขาวนะครับ โอ้สวยงามนะครับ โอ้สวยงามครับจังหวะนี้ นะครับ
ยังไม่จบ
สวัสดีแล้วนะครับ
สวยงามมาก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 
ประกาศแม่สีนะครับคุณครูจิตรศักดิ์นะครับคุณครูถาวรนะครับคุณครูสิริชัย คุณครูรัตนาคุณครูพงษ์พัฒน์
ยังมีพลังอยู่